เอาจริงๆบิมเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณกิตินั้นเป็นคนจีนหรือว่าเกิดที่เชียงรายกันแน่ฮาวนะทนไม่ไหวแล้วค่ะฉันสร้างสื่อห้องเครื่องได้รับการรายงานมาว่าชายตระกูลลู่ทรงเสวยน้ำเงี้ยวมื้อละสามชามพิเศษ
หรือ นี้ หม่อม คุณ มือ
ซึ่งเป็นภัยต่องบประมาณแผ่นดินดิฉันก็เลยได้ลงมติหนึ่งเสียงถ้วนของตัวเองวันนี้นั้นจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายที่คุณกิติชอบ
ดิ ว่า
ซึ่งก็เป็นสูตรบ้านเราค่ะส่วนบ้านใครไม่ได้เป็นแบบนี้ก็แล้วแต่เพราะนี่จะทำครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเริ่มจากนำกระดูกหมูและตีนไก่ล้างให้สะอาดขยำเกลือนิดหน่อยและลงไปต้มกับน้ำเดือดและใช่ค่ะที่ฉันใส่เกลือลงไปอีกเพราะว่าลืมว่าตอนแรกขยำเกลือไปแล้วพอน้ำเดือดก็เริ่มช้อนฟองออกจากซุปซึ่งบางทีเราก็ช้อนซุปออกไปด้วยเมนูนี้ไตค่อนข้างจะทำงานหนักค่ะเราจะเริ่มนำหมูบดนะคะผสมด้วยอร่อยดีและเกลือจากนั้นก็ขยุ่มขยุ่มเห็นชุดนอนเนี่ยคือไม่ต้องตกใจเพราะคิดว่ายังไงน่าจะได้อาบน้ำใหม่การต้มน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวคือกลิ่นมันอบอวนไม่ไหวหมูบดเป็นก้อนตามที่ชอบนะคะแล้วก็เอาลงไปต้มอีกมะขามเปียกเข้างานแรกมันจะไม่เปียกใช่ไหมเราต้องเอาไปใส่น้ำให้มันเปียกก่อนนี่ประมาณนี้หยุมหยุมหยุมให้เปียกมาก
ค่ะ เริ่ม แล้ว เม ที่ ปั้น ตอนนี้
ตามสูตรที่บิมเรียนมาเมื่อคืนสามนาทีถ้วนจากคลิปเขาทำแค่น้ำสองลิตรนะคะแต่ว่าหม้อที่เรามีเนี่ยก็จากการคำนวณแล้วคิดเอาเองว่าน้ำน่าจะประมาณสี่น้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนนี่คืออีตัวต้นเหตุเพื่อนบิมเป็นคนเชียงรายตอนปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่เพื่อนเชียงรายบอกว่าเฮ้ยฉันจะส่งขนมจีนน้ำเงี้ยวไปให้
ตอก แบบ ลิตร และ ตอน คือใจเราอะก็คิดเลยว่า
มาเป็นถ้วยแน่นอนล่าสุดก็คือมาเป็นถุงอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละพริกน้ำเงี้ยวลงไปดอกงิ้วลงไปซีอิ๊วลงไปรสดีลงไปช่ำๆมะเขือเทศอีกช่ำๆช่ำเต็มผนังไปหมดจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยเป็นอาถรรพ์ค่ะไม่กินกระเด็นก็ทำกระเด็นสูตรเขาก็บอกว่าให้ใส่เลือดไก่แบบช่ำๆส่วนปริมาณก็กะเอาแล้วแต่ล่าสุดอ่อมจนแก๊สหมดแล้วคือจะทำเซอร์ไพรส์คุณกิติค่ะรอคุณกิติกลับบ้านโอ้โหแล้วเปลี่ยนแก๊สยังไงก่อนงงโอเคถามเฮียกูแล้วก็ได้วิธีการใส่แก๊สกระป๋องลงไปใหม่ค่ะเอาเริ่มเริ่มเลยคือน้องฟุกผู้ช่วยบีมทุกสถานการณ์อย่างเริ่มเข้าที่ตุ๋นไปสักประมาณสี่สิบนาทีเราก็จะเริ่มใส่เลือดหมูลงไปเห็นตามสูตรเขาบอกว่าน้ำเงี้ยวเชียงรายเขาใส่แบบนี้นะทุกคนมันมหัศจรรย์มากไม่อร่อยได้ไงก็ใส่รสดีไปหนึ่งซองใส่นักล้ำนักลงขนมจีนลงไปค่ะคนละหนึ่งหยิบสองหยิบถ้าขนมจีนติดนิ้วก็ดูดออกต้องให้บอกทุกกระบวนการเลยหรอนี่ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันอะใส่ถั่วงอกหรือกะหล่ำปีก็ได้ผักชีเกี๊ยวที่เหลือจากการทำเกี๊ยวครั้งก่อนเอามาทอดระหว่างเป็นเครื่องเคียงได้อืทุกคนบอกเลยว่าฉ่ำเกินคนอะไรจะมีความสามารถเบอร์นั้นกระเทียมเจียวอีกหนึ่งฉ่ำลืมไปว่าผักชีต้องวางข้างบนอีกหนึ่งฉ่ำเพื่อความสวยงามแกแกว่าคุณกิติเขาจะรักเราหลงเราเบอร์ไหนบ้านมาแล้วเจอสีภรรยาทำน้ำเงี้ยวรอไว้ขนาดนั้นน่ะภาพนี้ไม่ได้ให้ทุกคนดูนะไปให้แม่ผัวดูว่าเราเลี้ยงลูกชายเขาดีขนาดไหน
ใส่น้ำ ขนม ตามงง ทำ และ โอเค อันนี้ พอทุกอย่าง โห จะไม่ ซองอะ เกี๊ยว กลับ แล้ว ส่ง ว่า
เกิดจากความรัก
จ้าจ้าอร่อยไหม
อร่อยมาก